สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนตุลาคม ปี 2568 เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของ ศัตรูอริของคุณว่า เขาอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณที่สุด เขารู้แล้วแล้วเขาจะทำยังไง เรามาส่องจิตส่องใจส่องความคิดส่องความรู้สึกของคุณของศัตรูของคุณกันดีกว่านะคะ คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณหรือว่าอาจจะเคยมีประเด็นกันก็ได้ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 35 46 19 22 8 แล้วก็ 17 นะคะ สามารถเข้ามารับฟังได้ทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชาย ไม่เฉพาะเจาะจงเรื่องราวใดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขา รับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างแล้ว นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ศัตรูของคุณหรือว่าคนที่คิดไม่ดีหรือว่าคนที่มีประเด็นกันกับคุณ เขารับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณมาบ้างแล้ว ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียด เขารับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างแล้ว King of Pentacles เรื่องที่หนึ่ง คุณเป็นคนดู เรียกว่ามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีความร่ำรวย ในอาชีพการงานเป็นสายเปย์เป็นคนที่ชอบทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความคิดมีความอ่านทัศนคติ ที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดท ตัวของคุณอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาแล้ว หรือว่านะคะเคยมีสถานการณ์เหตุการณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการจบการจากการโยกย้ายนะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมา ในชีวิตนะเมื่อครั้งในอดีต แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ และมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อยู่บ่อยๆนะคะ เปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน และตัวของคุณ เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีความมั่นใจในตัวเอง นะคะ เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก กล้าพูด และก็เป็นนักบริหารจัดการนะคะ มีผู้คนเคารพนับหน้าถือตาคุณมากมาย คุณนะมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่คุณทำงานร่วมด้วย พลังงานของคุณเป็นครูบาอาจารย์ The Hierophant เป็นคนที่เก็บตัว เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมนะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีคุณงามความดีประจำใจ ชอบทำบุญ ชอบเข้าวัด ชอบนั่งสมาธิ นะ ชอบฝึกจิตเข้าฌาน หรือว่าชอบอยู่ใน safe zone นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจนาน เลือกมากเลือกเยอะนะ จะต้องถูกขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี นะคะ เป็นคนชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับการกระทำ ชัดเจนกับการทำงาน รักความถูกต้องเด็ดขาดยุติธรรมนะคะ แล้วก็แสดงออกถึงความถูกต้อง เรียกว่าเหมือนกับ อะไรที่รู้สึกว่าไม่ดีไม่ชอบนะ ตัดสินใจตัดออกจากชีวิตได้ทันทีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา มีความเป็นคุณแม่ มีความอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักนะ พูดจา น้ำเสียงไพเราะนะ น่าฟัง นะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ใส่ใจดูแลผู้อื่นเป็นอย่างดี แม่บ้านแม่ศรีเรือน นะคะ สองคทาเนี่ยเป็นพลังงานคนที่คิดวางแผนการไกลนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจการงานของคุณ สิ่งที่คุณทำเป็นคนที่คิดการไกล มองการไกล มองทะลุปุโป่ง หรือว่าจะทำอะไรแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เป็นคนที่วางแผนอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ และสี่ดาบเป็นคนที่อาจจะ น่าที่จะเจอปัญหาเรื่องราวปัญหา บางสิ่งบางอย่างนะ แต่ พอได้หยุด นะ พักผ่อนแล้วก็นอนหลับ ตื่นขึ้นมาคุณก็จะเรียกว่ามีกำลังวังชา ในการทำงานในการทำสิ่งต่างๆได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ย คิดละเอียดรอบคอบนะ ไตร่ตรอง หรือว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างนะ คิดแล้วคิดอีกอะนะคะ และ เก้าถ้วย เป็นคนที่ อาจจะมีความ สุขนะกับการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ อาจจะชอบอยู่ใน safe zone ของตัวเอง อาจจะชอบดื่มชอบกิน หรือว่าชอบเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเรียกว่ารักการกินรักการดื่ม มีความสุขอยู่กับตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ เรียกว่า friendly สนุกสนานนะ พูดคุยสนุกได้นะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ Knight of Swords เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มุ่งมั่นตั้งใจ เด็ดขาด จริงจัง ชัดเจน นะคะ พุ่งตรงไปข้างหน้า เวลาที่คิดจะทำอะไรเนี่ย ทำจริงนะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่สิ่งที่ ศัตรูเขาเห็นนะ มองเข้ามาก็รู้สึกว่า นะเหมือนเป็นพลังงานของชายอกสามศอกเลยนะคะ แต่ก็ยังมี Queen of Cups อยู่ มีความจิตใจดี มีความเมตตานะคะ แต่ก็มองไปแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นหญิงเก่งแล้วก็ชายแกร่ง นะ หญิงอกสามศอก <laughs> นะคะผสมผสานกันไปนะคะ แบบถ้าอ่านไพ่อย่างเนี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นผู้ชายได้นะ เพราะว่าจิตใจ มองส่งผลนะไพ่10ใบเนี่ย ส่งผลถึงพลังงานของ ด้านของความ มีความมั่นคงในด้านของจิตใจมากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมสภาวะแวดล้อมเนี่ย ไม่มีผลกระทบใดๆ ต่อความรู้สึกของคุณเลย อาจจะด้วยแบบเจออะไรที่มันเจ็บๆมาเยอะแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยส่งผลทำให้จิตใจเข้มแข็งมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูอรินะคะเขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณ ที่เขาอยากรู้สิ่งใด อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณมากที่สุดนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณมากที่สุด ศัตรูของคุณจะเป็นใครก็ได้ เป็นคนที่มีประเด็นก็ได้ เป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคนคบคนคุยเก่านะคะ ตอนนี้เวลานี้เขาอยากรู้ เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ มากที่สุดนะ10เรื่อง7เรื่องสิ7เรื่องนะคะ3ดาบ เขาอยากรู้ว่า ตัวของคุณเนี่ยเคยเจ็บปวดเสียใจ นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เคยแต่งงานเคยมีครอบครัว หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองนี่แหละที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ อาจจะเป็นตัวเขาเองนี่แหละที่ทิ้งคุณไป ไปมีความสัมพันธ์อื่นก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นไปแล้วก็ได้นะตอนนี้เวลานี้ศัตรูของคุณเขาอยากรู้ว่า ความรักความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดเสียใจนะตอนนี้เวลานี้เขาเห็นคุณเป็น The Fool อะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่แบบ friendly สนุกสนาน เบิกบานตะไทยนะคะ เรียกว่าอิสระเสรีดูไม่เครียด ดูไม่ คิดเรื่องราวปัญหาชีวิตครอบครัว เหมือนเมื่อก่อนดูนิ่ง นะคะ คุณดูนิ่งมาก คุณดูเฉย เมินเฉยกับการที่แบบ จะสร้างครอบครัวจะกับการที่แบบจะเริ่มต้นใหม่ นะคะอีกครั้งหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นเขาก็ได้ถ้าหากเขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาก็เลยมองว่าคุณเนี่ย คงไม่ได้อยากจะคิดจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวใหม่แล้วมั้ง อารมณ์ที่แบบเหมือนเจอความเจ็บปวดมาเยอะ เจอความเสียใจมาเยอะแยะนะคะ เจอความผิดหวังเกี่ยวกับความรักมา ก็เลยกลับมารักตัวเอง นะกลับมาโฟกัส กลับมามุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ จนไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องความรัก นะก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ว่าโอ้โหนะคะ เรียกว่าคนที่ไม่มีหัวใจหรือเปล่าเนี่ยเขามองคุณไม่มีหัวใจแล้ว เขามองคุณไม่มีความรู้สึกรัก ไม่มีความรู้สึกต้องการโหยหาความรักโหยหาความเป็นครอบครัวใดๆ คุณมีแต่ความต้องการโหยหาเงินแล้วก็งานนะคะทำให้เขาเห็นเหมือนกับว่าคุณน่ะไม่ได้คิดถึงเขาอีกแล้ว ถ้าเขาเป็นคนที่เคยเป็นคนรักของคุณนะเป็นคนที่คุณเคยแสดงออกถึงความรักความรู้สึก นะคะเขาเครียดมากเลย เขาอยากรู้คุณมีหัวใจบ้างไหม คุณคิดถึงเขาบ้างไหมตอนนี้นะคะ และ เขา อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณเขาส่อง นะคะเขาส่องเขาสืบ ดูคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ แล้วเห็นถึง ความจริงจังที่มันหมกมุ่นอะนะคะ The Devil King of Wands เนี่ย King of Wands เป็นผู้หญิงผู้ชายที่หมกมุ่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน นะคะ คือแบบไม่สนไม่แคร์อะไรเลยทำแต่งานอย่างเดียวนะคะทำแต่งานสร้างแต่เงินอย่างเดียว แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าในความที่แบบขยัน ในความที่หมกมุ่นเนี่ย ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณไม่ได้เลยนะ ประมาณที่แบบ ใครมายุ่งวุ่นวายใครถ้าแบบทำงานโซเชียลเนาะมีคอมเมนต์ระรานหรือว่ากวนประสาทคุณเนี่ย คุณแบบโอ้โหนะเรียกว่าฟันดาบเลยลงดาบเลยนะคะ แต่ก็ยังมีความที่แบบ เห็นว่าคุณทำงานหนักเขาก็เห็นว่าคุณทำงานหลายอย่าง นะหลายช่องทางนะแล้วก็ทำงานหนักก็คงจะต้องการเวลาพักผ่อน นะก็เลยเห็นว่า โอ้โหทำงานหนักซะขนาดนี้กับเครียดกับงานซะขนาดนี้ คาดหวังความสำเร็จซะขนาดนี้ นะคะก็คงจะไม่มีเวลาที่จะแบบไปยุ่งวุ่นวายไปใส่ใจพลังงานลบพลังงาน toxic ใดๆหรอกมั้ง อารมณ์นี้ก็เลยอยากรู้ว่า โอ้โห นะทำงานอะไรนักหนาเนี่ย ทำงานเหมือนเป็นหนี้นะพันล้าน ทำงานแบบเหมือนทำหลายสิ่งหลายอย่างซะเหลือเกินจนเล่นไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรนักหนาเนี่ยงานเนี่ยนะคะ น่าจะรวยมากแล้วหรือเปล่า นะควรที่จะหยุดพักผ่อนบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันทำทั้งวันทั้งคืนนะ The Devil นะ King of Wands เนี่ยนะคะ เหมือนมุ่งโฟกัสความสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้เลยทำวันนี้สำเร็จพรุ่งนี้อะไรประมาณเนี้ย และ เขา อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณส่องเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลัง ของ การกระทำนะเบื้องลึกเบื้องหลังของความสำเร็จของคุณนั่นแหละ นะคะที่มันมีการพัฒนา อย่าง รวดเร็ว นะมันมีการพัฒนาอย่างแบบเรียกว่าคุณก็ตะบี้ตะบันทำ นะคะโฟกัสการงานการเงินปั่นเงิน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยเขาอยากรู้ว่าเบื้องหลังของ ความสำเร็จของคุณเนี่ยเบื้องหลังของชื่อเสียงเงินงานบ้านทรัพย์สมบัติ3ถ้วย สิ่งที่ทำให้คุณ กลายเป็นคนที่แบบเมินเฉย ต่อเพื่อนต่อสังคม เบื้องหลังของการที่คุณไม่คบใครไม่สนใจใคร เบื้องหลังของการที่ตัวของคุณเนี่ยไปโฟกัสที่งานที่เงินเพราะ คุณอาจจะไปเจอเพื่อนหรือว่าสังคมที่ไม่ดี ส่งผลทำให้ตัวของคุณ เลือกที่จะไม่คบ หรือว่าไม่สนใจใครไม่ไว้ใจใครไม่มีเพื่อนไม่คบเพื่อนไม่มีสังคมทำแต่งานโฟกัสแต่เงินนะจนเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะนะคะแล้วก็เบื้องหลังของความสำเร็จเนี่ยมันนำมาซึ่ง การเข้าอกเข้าใจ พลังงานของผู้คน นะคะรับรู้ถึงพลังงานของคนที่สื่อออกมานะคะว่า พูดดีส่งผลดีนะคุณมีเซนส์น่ะนะเซนส์ของคุณรับรู้สัมผัสถึงพลังงานของคนที่มาดีแล้วก็มาร้ายแล้วก็สามารถจะปรับเปลี่ยน สถานการณ์ได้ นะคะคือเอาอยู่อ่ะ คือจะมาดีจะมาร้ายร้ายแค่ไหน นะคะสารพัด นะอุปสรรคปัญหาแค่ไหนคุณก็คือแบบเรียกว่า เข้าใจแล้วก็อดทนเรียนรู้ แล้วก็เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เขาก็เลยอยากรู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยมันต้องมาจากความเจ็บปวด การถูกหักหลังการถูก คดโกงการถูกเอารัดเอาเปรียบ นะมันมาจากบทเรียน หรือว่านะคะเจ้ากรรมนายเวรนะเจอเพื่อนเจอสังคมเจอเจ้ากรรมนายเวรไม่ดีใช่ไหมเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยทำให้คุณตัดขาดออกจากโลกภายนอกใช่ไหมไม่คบเพื่อนไม่มีสังคมนะคะ และ สิ่งที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับคุณ รายได้ที่คุณได้หลายๆช่องทางเนี่ย มันเป็นการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับทำหลายสิ่งหลายอย่าง คุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็คือแบบคุณอาจจะเคยผิดหวังคุณอาจจะเคยผิดพลาด ล้มเหลวในอาชีพการงานคือทำอย่างเดียว มันน่าที่จะไม่รวยอะนะคะคุณก็เลยทำหลายอย่าง แล้วพอทำหลายอย่างนะคะ ก็เลยทำให้คุณรวยใช่ไหม นะไม่ได้ทำงานอย่างเดียวใช่ไหมทำหลายอย่างจนอาจจะไม่มีเวลาที่จะสนใจตัวเอง สนใจความรู้สึกของตัวเองนะสนใจผู้คนรอบข้างผู้คนรอบข้างนะคะ จนไม่มีเวลา นะคะมาดูแลตัวเองหรือเปล่าจริงๆแล้วนะเก้าเหรียญเนี่ยก็น่าจะพร้อมแหละ ก็น่าจะพร้อมกับการจริงจังกับการมีชีวิตครอบครัวไหม รวยแล้วหรือเปล่านะทำไมไม่หยุดสักทีทำไมยังทำต่อไปอยู่ควรที่จะหาแฟน นะหาคู่ครองคนรักได้แล้วไหมอารมณ์นี้นะคะ ก็อยากรู้แหละว่า รวยขนาดนี้แล้วทำไมไม่มีแฟนนะคะ มีเงินมีงานมีความสำเร็จมั่งคั่ง และสิ่งที่เขาอยากรู้ การที่ตัวของเขากับคุณ อาจจะเคยทำความรู้จัก เคยพูดคุยกัน เคย สนิทสนมกัน เคยรักใคร่กันเนี่ยนะคะ ครั้งหนึ่งเคยพูดคุยกัน เคยช่วยเหลือกัน support นะคะ ในด้านของการให้กำลังใจ หรือว่านะคะเหมือนกับคุณเคยเข้าหาเขาหรือว่าเขาเคยเข้าหาคุณ เขาเคยจีบคุณ คุณเคยจีบเขาอะไรเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เขาได้เจอกับคุณ แล้ว ความรู้สึกตรงนั้น มันหายไปไหน หรือว่าเขาคิดไปเองเขาบอกแบบเนี้ย หรือว่าเขารู้สึกไปเองเหรอ หรือว่าอะไรนะคะ ทั้งๆที่คุณแบบThe Empress เนี่ยเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่า เฮ้ย คุณเหมือนจะเข้ามานะ เข้ามาคุยมาจีบมาสานสัมพันธ์กับเขานะ ครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วคุณก็เหมือนกับจะเคยรักเคยชอบเขาด้วย แล้วคุณก็ยังมีความที่แบบอาจจะ พูดหรือว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับคุณให้เพื่อนๆสังคมฟัง แล้วความรู้สึกนั้นมันคืออะไรนะ หรือว่าคุณล้อเล่นเหรอ อะไรยังไง The Magician เนี่ย หรือว่าคุณเล่นเกมอะไรหรือเปล่านะคะ คุณบริหารเสน่ห์เหรอนะคะ หรือว่าคุณต้องการ ในเรื่องของการที่แบบ การเงิน นะคะ support ในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณหรือเปล่านะ บริหารเสน่ห์โปรยเสน่ห์หรือเปล่านะ ไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆใช่ไหมนะ ครั้งหนึ่งเคยพูดกัน ครั้งหนึ่งเคยคุยกัน ครั้งหนึ่งเคยสานสัมพันธ์กัน นะคะ แล้วมันหายไปในความรู้สึกนั้น เขายังสัมผัสรับรู้ได้ถึงความอบอุ่น นะ ความหวังดี ความเอาใจใส่ ความอ่อนโยนของคุณอยู่เลย มันหายไปไหนก่อน และศัตรูของคุณนะ ก็เป็นพลังงานของการอยากกลับมานะ กลับมาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเพื่อที่จะ ได้มีการแสดงออกถึงความรู้สึกแบบอยากขอโทษอะไรเงี้ย ขอโทษนะ ที่ครั้งหนึ่งเขา อาจจะเคยเข้าใจคุณผิด นะคะ บางคนท่านก็เป็นเพื่อน ศัตรูที่เป็นเพื่อนเนี่ย ขอโทษนะ ครั้งหนึ่งที่ฉันเคยเข้าใจเธอผิด ว่าเธอเนี่ย เป็นคนที่เรียกว่า ห้าดาบอะนะเป็นคนที่ ชอบแข่งขันชอบเอาชนะนะคะ นิสัยไม่ดีชอบพูด ชอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ทำให้คนอื่นเสียใจทุกข์ใจไม่สบายใจ หรือว่านะคะเป็นพลังงานของการที่คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ ที่เขา อาจจะเคยมีตัวเลือกเยอะหรือว่าเขาอาจจะมองความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของการที่แบบเข้าใจคุณผิดอะนะคะคือคุณก็เข้าไปคุยกับเขาอยู่ดีๆนะเหมือนจีบกันเหมือนคุยกัน แต่ณตอนนั้นเวลานั้นเขาไม่ได้พร้อม ในเรื่องของการ นะสานสัมพันธ์กับคุณไม่อยากจะเป็นแฟนไม่อยากจะมีแฟนไม่อยากจะสร้างครอบครัวมีปัญหาความรักอยู่มีปัญหากับเพื่อนกับสังคมอยู่อารมณ์ไม่ดีนะคะก็นะพูดจาไม่ดีนะใส่อารมณ์กับคุณหรือว่ามีตัวเลือกหรือว่ามีคนอื่นที่นะดูดีกว่าสวยกว่าหล่อกว่าก็ไปจีบคนอื่นไปคุยกับคนอื่นแล้วก็ปฏิเสธคุณในขณะที่คุณแบบเฮ้ยฉันไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยไม่คุยใช่ไหม ไม่คุยก็ไม่คุยจ้ะอะไรเงี้ยนะตัวของคุณก็คือแบบ ฉันไม่คุยฉันไม่อธิบาย แล้วแต่จะคิดเถอะอารมณ์นี้นะคะก็เลยทำให้เหมือนคนคนนี้ที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ยเสียใจอะ ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับความรู้สึกดีๆจากคุณ นะคะแล้วมันหายไปไหนความรู้สึกนั้น และเขาอยากรู้เรื่องอะไร The Hierophant ความสันโดษ ความสันโดษกับการที่รอคอย การที่เขาพยายามที่จะเรียกว่ารอคอย เหมือนเขาณช่วงเวลาที่เขารอคอยคุณก็ได้นะ คุณอาจจะหายเงียบไป นะเขาก็มีการส่องมีการดูคุณอยู่นะดูพฤติกรรมดูการกระทำของคุณอยู่ The Emperor เนี่ยอาจจะมีระยะทางความห่างไกล กัน แล้วก็รู้สึกว่าณตอนนั้นเวลานั้น ยิ่งการที่เขาได้สัมผัสได้เรียนรู้ได้ส่องได้ดูชีวิตของคุณ อยู่ในมุมเงียบๆของเขาเนี่ยยิ่งทำให้เขาได้เห็น ว่า เขาไม่ได้คิดไปเอง เขาไม่ได้รู้สึกไปเองกับความรู้สึกที่แบบมันคือ The Lover มันคือการที่แบบได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคนรักหรือว่าได้เจอเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง นะคนดีคนหนึ่งเลยแหละ แล้วนะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตนำพาให้เขากับคุณมาเจอกัน ซึ่งมันอาจจะเหมือนกับว่า สามคทา เหมือนในช่วงเวลาที่เขาส่องดูคุณเนี่ย มันน่าจะเป็นการที่เก็บรวบรวมข้อมูล หาเหตุผลอะไรบางอย่าง นะคะ มาโต้แย้งว่า เฮ้ยไม่ใช่หรอกนะ เขาไม่ได้ชอบคุณหรอกนะ เขาไม่ได้รู้สึกผิดหรอกนะ เขาไม่ได้ผิด นะ เขาไม่ได้ว่าคุณนี่ เขาไม่ได้เกลียดคุณนี่นะคะ แต่ตัวของคุณ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของคุณ ทำภารกิจของคุณไป ทำงานของคุณไป ใช้ชีวิตของคุณไป นะ เขาเมินเฉย เขาปฏิเสธคุณ เขาไม่ชอบคุณ เขาไม่สนใจคุณ คุณก็ไม่ได้อธิบายอะไร นะคะ ยิ่ง ทำให้เขาได้เห็น มุมบางอย่างในตัวของคุณ ซึ่ง มันดึงลักษณะนิสัยใจคอ นะ หรือว่ามันทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้เห็น พฤติกรรมอะไรบางอย่างของคุณเนี่ย ที่ทำให้เขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกบางอย่าง ที่เขาพยายามปกปิด ที่เขาพยายามวิ่งหนี นะคะ คือถ้าแบบในกรณีที่ศัตรูของคุณเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่เขาเหมือนกับ ไม่ชอบคุณ อิจฉาคุณ อิจฉาในความสำเร็จ อิจฉาในความดี อิจฉาในความน่ารักของคุณ เขาหนีความรู้สึกของตัวเองว่า เขาไม่เคยได้รับความรัก จากเพื่อน จากสังคม ไม่เคยได้รับการชื่นชม ผลงาน นะ จากผู้คน จากหัวหน้าเลย นะ หรือว่าเขาไม่โดดเด่นเลย เขาพยายามหนีจุดอ่อน หนีปมด้อยของเขาอะนะคะ ส่วน ในกรณีที่เป็นคนที่คุณเคยคบเคยคุย เป็นศัตรูคู่รัก แฟนภรรยาสามี เขาพยายามหนีความรู้สึกของตัวเองว่า การที่เขาพยายามกลั่นแกล้งคุณเนี่ย เรียกร้องความสนใจจากคุณเนี่ย เพราะว่าเขารักคุณนะคะ ไอ้ที่แกล้งคุณ ไอ้ที่หยิกแกมหยอกคุณเนี่ยนะคะ แซะแย่กวนประสาทนะคะ เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากคุณ แต่ถามว่าคุณสนไหม No <laughs> King of Swords No นะคะ ไม่สนอะนะ คุณก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณ แล้วก็นั่งถือดาบอยู่ ชัดเจนเด็ดขาดนะคะ ตรงไปตรงมาขวานผ่าซากนะ ด่ามาด่ากลับไม่โกง แล้วก็ทำงาน จริงๆแล้วคุณทำแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเอง ปกป้องความรู้สึกของตัวเองจาก นะ ผู้คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ แต่จริงๆแล้ว คุณไม่ได้คิดอยากจะแบบด่ามาด่ากลับหรอก คุณก็อยากจะพูดดีกับเขาแหละ อยากจะทำดีกับเขาแหละนะ แต่เผอิญว่า พฤติกรรมบางอย่างนะคะ มันเหมือนกับคือ มันก็ไม่ใช่คนคนเดียวไหมที่จะเป็นศัตรูอะนะ ในชีวิตของมนุษย์แต่ละคนก็ไม่ได้มีศัตรูคนเดียว อาจจะมีเป็น10 มีเป็นร้อยนะ ในสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่ทำงานอาจจะมี 5-6 คนขึ้นไปเนี่ย ก็ส่งผลทำให้แบบอึดอัด นะ เบื่อเครียดนะคะ พอมาเจอพลังงานของ ศัตรูของคุณคนนี้ตามระรานคุณ ตามส่องตามดูนะ ตามแซะตามแหย่ผ่านช่องทางโซเชียล เหมือนตัวของเขาเนี่ยกลั่นแกล้งคุณเพื่อความสนุกเฉยๆ แต่คุณไม่เอาด้วย นะ คุณไม่สน ก็ยิ่ง นะเป็นสิ่งที่ทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า คุณ มองเขาเป็นอากาศธาตุ นะเขาก็เลยมีความรู้สึก เขาอยากรู้ว่าสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะ กักขังตัวเอง พยายามปกป้องตัวเองนะคะ ทั้งๆที่ตัวของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ มีคำพูด มีการกระทำที่มันแบบเรียกว่า บ้าดีเดือดเนาะ นะคะ ฟาดมาฟาดกลับนิสัยไม่ดีหรือว่าปากร้าย นะคะ เลย นะ เป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนัก เป็นคนที่แบบเรียกมา เรียกว่า ไม่ได้ฟาดงวงฟาดงานะคะ ถ้าไม่ทำอะไรฉันก่อนฉันก็จะไม่ทำนะ ฉันก็อยู่เฉยๆ เขาก็เลยได้เห็นว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบภายในของความรู้สึกความเจ็บปวด ภายในของความรู้สึกที่พยายามปกป้องตัวเอง นะ ความดุร้ายของคุณ ที่เขาเห็นภายนอกที่คุณแสดงออกนะ ผ่านช่องทางโซเชียล หรือว่าความทุกข์ใจความเสียใจเนี่ย มันไม่ใช่ ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ คุณเพียงแค่ปกป้องตัวเองจากพลังงานของผู้คน ที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเพียงแค่นั้น แต่จริงแล้วคุณเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนาน ร่าเริง อัธยาศัยดี มีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนกับสังคม เป็นคนที่แบบพลังงานบวกมาก เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะ เดอะสตาร์ นะ เจ็บปวดกับความทุกข์ทรมานเสียใจ แต่ต้องยิ้มอ่ะ ต้องยิ้มให้กับผู้คน ต้องยิ้มให้กับสังคมนะคะ แต่จริงๆแล้วคือจิตใจภายในเนี่ยบอบช้ำมากนะ พยายามปกปิดความรู้สึกบางอย่างนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดของคุณเนี่ย แปดดาบเนี่ยมันคืออะไร คุณกลัวอะไร คุณเจ็บอะไร คุณถึงได้เข้มแข็ง คุณถึงได้ปกป้องตัวเองนะคะ แม้กระทั่ง เขาพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาพยายามที่จะมอบความรักให้กับคุณ แต่คุณก็ไม่เอา ถึงเวลาที่เขาจะเข้ามาหาคุณเนี่ย แต่คุณก็พยายามบ่ายเบี่ยงปัดป้องตัวเองอะนะคะ ไม่รับรักจากเขา ไม่รับความห่วงใย จากเขาเลยนะคะ เขาก็เลย ทำไมมันมีความรู้สึก เหมือนเขาสงสารคุณมาก นะ ทุกคน เหมือนเขาอยากรู้ความเจ็บปวดของคุณน่ะ ความเจ็บปวดที่คุณได้รับ แล้วมันทำให้ตัวของคุณเข้มแข็ง แล้วมองไปที่อนาคตข้างหน้าอย่างเดียว งานเงินความสำเร็จอย่างเดียวนะ ไม่สนใจอย่างอื่นเลย ไม่สนใจความรักเลย ไม่สนใจผู้คนเลยนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าหัวใจของคุณเจ็บปวดจากเรื่องอะไรนะคะ ใครพลังงานตรงกันนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์เราเอาพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ